ว้าวเกาะทาราบาน้
เฮ ยได้ของเทพๆมาฉันรู้สึกแบบเออเหมือนแบบปลดปล่อยอะปลดปล่อย
อะไร
ได้คนเดียวด้วยนะ
ก็แน่นอนไอ้หมวกของพวกนายเนี่ยใช้ได้วันเดียวเดี๋ยวก็ไม่ใช้แล้วเชื่อฉันเถอะมันมีอันอื่นที่มัน
เออ เฮ้ย
stat ดีกว่านั้นเยอะอุ๊ยพี่ไม้ดูข้างๆนั่นดิเป็นเรือเรือโจรสลัดลำใหญ่เลยดูดิ
เรืออะไรอ่ะ
อันนี้มันคือเกาะ
เออจริงด้วย
ทิลปาร์คเกาะผีไงเกาะผีสิง
โอ้โฮเกาะผี ไม่แน่นะว่าเราอาจจะมี
นี่แล้วทางขวาเห็นไหม
quest ทำในอนาคตก็ได้นะเกาะนั้นน่ะ
ทางขวาเป็นปราสาทเห็นไหมแป้ง
ปราสาทอะไรอ่ะ
อุ๊ยเห็นๆๆๆๆ
เป็นปราสาทเดี๋ยวเราต้องมาฮะ
ประสาท ประสาทเสียป่ะ
มันเป็นส่วนกลาง
ประสาทเสียนั่นพี่โม่แล้ว <chuckles>
อ้าว
เออใช่
มันเอาไว้ทำอะไรนะพี่ไม้
ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นคาเฟ่ครับของโลกสองของโลกสาม
โอ
อ๋
ประมาณนั้น้
เดี๋ยวพวกเราต้องมา
อ
save ที่นี่แน่เลยเนาะ
ใช่เป็น
เป็นเหมือนกึ่งกลางอะของโลกสามอะ
กึ่งกลางที่คนชอบมาตีกันตรงนี้แหละคนชอบมารวมตัวกัน
อ๋
นี่มัน
ผม
วอเตอร์เซเว่นเหรอที่
อ
มัน
ตี
ไม่
เออ
ไอปราสาทเนี่ยผมว่าเขาทำให้เหมือน NES Lobby
เออ
เฮ้ยคล้ายๆคล้ายๆอยู
คล้ายคล้าย
เออ่
ไอ้นี่นายเห็นหัวเต่าปะ
ไหนอะหัว
ไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
เต่าเอ๊ย
มันเกาะเต่าหรือเกาะช้างอะเพื่อน
ฉันว่ามันไม่เห็นจะเหมือนหัวเอ๊ยเห็นฉันเห็นลูกกะตาเต่าดูดิ
เต่าเต่า เห็นลูกตาไหม
เห็น
เกาะเต่านี่ปกติคนเขามาอาบแดดกันเนี่ยเหรออันนี้คือเราจะมาเปลี่ยนสีมังกร
มันมองนายอยู่
เดี๋ยวๆๆๆนั่นมันเกาะเต่าเมืองไทยเฟ้ยปะโธ่นี่มันเกาะเต่าในวันพีซดู
เหรอ
คนละเต่าเด้อ
โอ้โฮหน้าตามันเหมือนเต่าจริงอะ
นี่เขามองเราอยู่ มันคือเต่าไงล่ะ
อาอ๋อโอเคๆ
มันคือกระดองเต่าเราไม่เห็นรถลายเห็นลายไหมน่ะ
<chuckles>
อ๋อ
มันเป็นกระดองเต่าแต่ข้างบนมันมีเมืองยังไงล่ะ
ใช
ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนสีมังกรเนี่ยเราต้องมาที่เกาะเต่าเอ๊ยพี่ไม้มันจะกินเราไหม
่ ไม่เขาเรียกว่าทำนาบนหลังเต่าอันเนี้ย
โอ้โฮ
ปกติมีแต่ทำนาบนหลังคน
ดีกว่าทำนาบนหลังคนนะ
เราขึ้นหัวเต่าเลยแล้วกัน
เอาล่ะฉันว่าฉันว่ายน้ำยังเร็วกว่าที่นายพายเรือเสียอีก นี่ฉันจะจิ้มตาเต่าโอ๊ะ
เต่า
ไปต้องแกล้งเต่า
ไอ้ทิมน้อง
เอ๊ยดูฉัน เปลือกตาเต่ามันดีดฉัน
เฮ้ย
ทอ
ว่าไง
โผล่มาอยู่นิดนึง
เท่า
จุ๊บแจง
ฉันอยากรู้ว่าใต้น้ำมันเป็นยังไงอ่ะมันมีตัวเต่าอยู่ใต้น้ำปะ
ไม่มีไม่มี
โอ้โฮไม่มีใต้น้ำมันน่าจะเป็นแบบปกติ นะและเมื่อทุกคนนะคะปีนมาที่หลังหัวเต่าแล้วก็ต้องปีนขึ้นไปบนหลังเต่าอีกทีหนึ่ง
ทอเท่า
จริงๆมันมีท่าเรือดีๆนะเราไม่เอาไปเข้ากันไงเราเข้าหัวเต่า
อ้าว
อ้าว
อุ๊ย
ทำไม ทำไมไม่เราไม่ครับ
เอามาดูหัวเต่าไงล่ะจริงๆจะบอกว่าข้างในเกาะเต่าเนี่ยมันก็จะมีคาเฟ่ของเกาะเต่าเหมือนกันนายจะมาดูก่อนหรือเปล่า
ไหนๆๆๆพาชมพาเชยหน่อยสิ
มาชมใช่ไหม
part นี้เราก็อาจจะมีการชมเมืองไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเอาตรงๆนะโลก
นี่
วู
3เป็นเมืองที่ค่อนข้างสวยมากนะสวยกว่าโลก2เยอะเลย
้
โอ
อะ
ดูเจริญอ่ะที่เนี่ย
้
เจริญไหมล่ะเจริญ
นั่นน่ะดิเจริญมากเจริญงอกงาม เฮ้ยว่าแต่ที่นี่มีสุ่มผลไหม
มี
ฉันน่ะยังไม่ได้สุ่มผลปีศาจเลยฉันอยากจะลองสุ่มดูถ้าฉันได้ผลมังกรอีกสักอันฉันจะแจกแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้ยจริงเปล่า
อย่ามาเวอร์นะได้ผลสปริงไม่ต้องมาเวอร์
แน่นอน ครั้งนี้เนี่ยดวงตาฉันก็กระตุกแล้วเขาบอกว่าฉันเนี่ยจะได้ผลดีๆให้กับเพื่อนๆนะจะแจกเพื่อนเลยอะ
แล้วพวกนายคนที่เนี่ย มันเป็นมีหูกระต่ายมันคือเผ่ามิงเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เหมือนเกาะโซเด้
โอ้
เออเขาเปลี่ยนจากหลังช้างมาหลังเต่า
อ๋อ คือ
อ๋อเป็นการเลี่ยงลิขสิทธิ์อีกอย่างหนึ่ง
ในวันพีซเป็นหลังช้าง
โอ้มันเลี่ยงซะโอ้โห
ใช่
นี่ไงนี่ไงฉันเจอแล้ว
นี่ไงล่ะ
ตัว Blox Fruits กาชาหวัดดีนายจะมาสุ่มกาชาอีกแล้วเหรอพวกนายนี่ไม่เข็ดจริงๆเลยนะเอาเงินมา200,000แล้วฉันจะให้สุ่ม
อาจัดไป
และกาชาที่ฉันได้แจกเพื่อนในครั้งนี้นั่นก็คือผล
โอ้โห
ช้าง
กิโล
โอ้โหถุย
<laughs>
ผล
ถุยมาก
อันมีสปายฟู้ดเอาได้ไหม
ผลบอม
ใครอยากได้เอาไปเลยเอาไปกอง
ผลบอมแต่เราแขนยาวกว่า
ทำไมแขนยาวอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมแขนเป็นอย่างนั้น
กิโลเหมือนกันกิโล
กิโลอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
2โลแล้ววันนี้
เฮ้ยสุด
ไรค่า
ตอน
ยอด
2โลเลย
ต้อนรับเกาะใหม่
เอาตรงๆนะพวกเราเนี่ยไม่ว่าผลอะไรก็แล้วแต่เกลือทั้งนั้นเลยเกลือสุดๆไปเถอะฉันไปเปลี่ยนผลมังกรดีกว่าไปพี่ไม้นำไปเลยไหนอะ
2โล นาย อ๋อไอ้
นี่ไง
ไปตามพี่ไม้ไป
ม่วงๆนี่
อ่ะมังกรไปมังกรไปอุตส่าห์เด่นขนาดนี้
ครับ วู้ฮู้
นายนกกระเรียนบินเร็วกว่าเรานี่ <laughs>
เออทำไมนกกระเรียนบินเร็วจังฮะไอ้นกฟลามิงโก้
อ้าว
เออบินฟลามิงโก้นี่
นี่เรามาตรงประตูเลยเหรอ
นี่นาย เห็นห่วงไหมเห็นห่วงไหมเห็นห่วงไหม
อ๋อเห็น
โอ้
ถ้าเป็นมังกรอ่ะบินลอดห่วงเลยนายจะได้สีนั้นแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับระดับเลเวลนะหลังๆห่วงนายจะเข้าอาจจะยังเปลี่ยนสีไม่ได้
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าฉันอยากได้สีแดงอ่ะฉันต้องเข้าผ่านเข้าห่วงแดงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เข้าผ่านห่วงแดงเลยลองบินผ่านลอดห่วงลอดห่วง
นายต้องเป็นมังกรแล้วมาบินผ่านเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง บินเฉยๆอะบินกด F ธรรมดาเลยบินได้
ว้า
ออกเป็นมังกรน้อยอะนะ
วเดี๋ยวๆฉันเล็งก่อนฉันเล็งก่อน
เป็นจิ้งหรีดบินผ่านก็ได้
เดี๋ยวนะฉันต้องเล็งก่อนเงียบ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 
แล้วก็ผมเป็นพลแสงบินผ่านได้ไหม
เฮ้ย
ได้เปล่าได้เปล่า
เปลี่ยนมังกรเป็นสีแดงแล้ว
อ่ะนายลองแปลงร่าง
เฮ้ย เปลี่ยนร่างมังกร แดง
โอ
อุ้ยแด้งจริงว่ะ
อู้แดงแป๊ดเลยอ่ะ
แดงแป๊ดเลย
ถ้าเกิดว่าฉันเปลี่ยนเป็นสีชมพูอะ
โอ้โห
ฉันมุดเข้าสีชมพูฉันจะเปลี่ยนไหมเนี่ย
เห็น มังกรแดงนะผมอยากลองโว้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 
แล้วทำไมต้องโหวโหวโหว
เอ้ยได
อ้าว
ได
ได
โหวด้วย
เรนเจอร์ไดเรนเจอร์
ดาเรนเจอร์ดาเรนเจอร์ดาเรนเจอร์
เรนเจอร์
บอกเผื่อคนตัดต่อนะฮะ search ไดเรนเจอร์นะฮะ
เฮ้ยฉันสามารถเปลี่ยนได้ทุกสีเลยเหรอในเนี้ย
OP ไดเรนเจอร์ OP
ใช่แต่ว่าหลังๆมันต้องเลเวลสูงหน่อย
อ๋อบางอันที่ใช้ความชำนาญถึง500เลยนะกว่าจะเปลี่ยนได้
อ๋อ
โอ้โ
ใช่แรก
อะ
ห
แรกๆคือเปลี่ยนได้อยู่
อันนี้คือเปลี่ยนได้เฉพาะมังกรเหรอ
แต่ฉันว่ามังกรแดงนี่มันแบบมันดูตรุษจีนมากเลยฉันชอบฉันเป็นมังกรแดงนี่แหละตลอดไป
เพราะมังกรเลยครับ เฮ้ย แป้งมันมีโจรสลัดบุก
เออโจรสลัดอยู่ที่ไหน
อยู่ซีคาสเซิลรีบเปิดวาร์ป
สีคาสเซิล งั้นก็ จัดไป
Castle of the Sea
สีคาสเซิลสีคาสเซิลสีคาสเซิล
ปราสาทแห่ง ทะเล
ไป
ไปไหนอะ
อุ้ย นี่ไงบุกแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงโจรสลัดเต็มเลย
เอ้า โอ้โหเข้ามาเจอ้เลยเหรอ
โอ
โอ้โห
เอาดาวฟัน
ไม่ได้การแล้วจังหวะ
โอ้ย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 
โอ้ย
นี้
โอ้ยโอ้ย
มีหน่อยมีผมน้ำแข็งด้วย
มังกรมังกรมังกรทอ ง
ไหนแปลงร่างเป็นมังกรสู้มันเร็ว
มังกรมังกรมังกรทอง อุ้ยโจรสลัดเยอะมาก
เขามาทำอะไรกัน
มันจะมาปล้นเมืองไงล่ะเราต้องป้องกันเมือง
พวกแกมาปล้นเมืองฉันไม่ได้นะเพราะฉันปล้นได้คนเดียว
อ๋อ
เออ
เออมันของเขาจะ
ฆ่ามัน
เป็นเมืองที่เราต้องปล้นนะคุณนายอย่ามาปล้นกับเรา
เราโจรสลัดพวกเราเข้าไปปล้นคนในหมู่บ้านกันเร็ว
เออขอโทษนะทุกคนทุกคนดูหลังฉันดิคือมันมี
โอ้ย
เหรอ
แวมไพร์ตัวหนึ่งมันแอบขึ้นนกกระเรียนฉันน่ะ
อ้าวตายแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันได้ดูแล้ว
อ่ะไปแล้ว
แล้วก่อนชื่อนกกระเรียน
อ้าว
นกฟลามิงโก้ไม่ใช่นะ
เออนกฟลามิงโก้นั่นแหละ
อุ้ยมันมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยพวกไรเดอร์อะดูดิ
ใช่รู้สึกเขาบอกว่า
เขามาส่งข้าวเหรอ
ถ้าเรากำจัดโจรสลัดได้หมดเนี่ยเราอาจจะได้ผลปีศาจดีๆก็ได้
เฮ้ยจริงป่ะ
โอ้ย
ถามจริง
จริง
โลกสามนี่มันดีจริงๆ
โอ้โลกสามนี่มันดีกว่าโลกสองเยอะเลย
โอ้
แต่การไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐ
คนละ
มีโรคเลยดีกว่า
เหรอ
แต่ผมชอบลาบนะ
เฮ้ยผมได้หนึ่ง
เย
ไม่จบแล้วฉันได้เงิน้ร้อย
เย่ได้ 100
ให้ 100
ผมได้
ใช่ฉันก็ได้100เหมือนกันมีใครได้อย่างอื่นนอกจากนั้นไหมอะ
100เหมือนกัน
ฉันไม่เห็นจะได้อะไรสักอย่างเลย
แสดงว่าเกลือกันเนี่ยเกลือทั้งแก๊งเลยเหรอ
อ้าว
อ้าว
เกลือยกแก๊ง
ตัวไม่เคยดีกับเขาเลย
โอ้โห
แก๊งเกลือ
แต่ตัว
อุตส่าห์มาโลกใหม่ก็ยังเกลือ
เกลือยกแก๊ง โอ้
แต่อย่างน้อยเนี่ยพวกเราก็ได้รู้ว่ามันเป็นการกำจัดโจรสลัดที่แบบว่าดุเดือดเลือดพล่านนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นปราสาทไงมันเป็นปราสาทกลางทะเลถ้าเกิดว่าเราปกป้องไม่ได้แล้วก็สมบัติที่นี่อาจจะต้องโดนขโมยไป
ย ใช่ คาเฟ่เหรอเราไปคาเฟ่แล้วไปเกาะเต่าดีกว่า
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
สามหัว
โอ้ย
เฮ้ยมังกรสามหัว โอ้
โอ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้
เฮ้ยทุกคนแปลงร่าง
มันก็คือเอา แปลงไม่
โอ้ยโอ้ยยังไง
แปลงไม่ได้แปลง
แปลงร่าง
โอ้โห
ไปยังไง
อันนาย
โอ้โหโอ้โห
ฉันจะตาย
ฝนตก
ตัวเล็กกว่า
รีบเร็วช่วยกันกำจัดมันโอ้โหเลือดตัวละ150,000อะไรกันเนี่ยครับ
ประเด็น ประเด็น ประเด็นคือเขาแปลงได้คนเดียวแล้วเขาบอกทุกคนแปลงร่าง
คนแปลงร่างทำไมวะ
เออ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยพวกเราตอนแรกกะว่าจะปิดจบกันแล้วแต่อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาแล้วเจอ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊
มังกรสามหัวฉันไม่รู้จะทำยังไงดีนอกจากทำลายมันทุกวิถีทางที่ทำได้ ฆ่ามัน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เดือด
มากมันแรงมาก
อี
ช่วยด้วย
ตัวเดียวก็เดือดนะ
ฉันไม่ไหวฉันจะตายทำไมมันแรงจังเลย
ก็มันสามตัว
โอ้
เออ
ย
ตัวเดียวก็หน่วงอะนะ
เฮ้ยพี่เราดูดิมันสีมันต่างกันด้วยสีของสามหัวมันต่างกัน
ตี มันตีมัน
มันคืออะไรรู้ป่ะมันคืออัลติเมท
ใช่ มันมีสีม่วงสีเขียวสีอื่นๆอีก
วัว
วาย
มากมาย
มันคืออัลติเมทวายไวท์ดราก้อน
มันหายไปไหนตัวนึงอ่ะ
มันมุดน้ำเดี๋ยวมันโผล่มามัน
อ๋อ
พวกนายไหวกันไหม
ถ้าบอกว่าไม่ไหว
ไหวอยู่
กำลังไหวขอเปลี่ยนผลก่อน
ได้เหรอ
ผมบินอยู่
ไม่ไหวก็ต้องไหว
อี
สู้เขา
อู้บินหลบบินหลบบินหลบ
โอ้โหแรงมาก
โหมันแรงมันแรงจริงมันแรงจริงจะบอกว่ามังกรสามหัวนี่โหดกว่าเดิม3 เท่าเลยนะเนี่ย
มาก
เฮ้ย
ตุ้ม
เราต้องพยายามตัด
นี่นะ
หัวมันก่อนตัดหัวมันก่อน
ไอตอนที่ผมจะบอกว่าตอนที่มันจุ่มน้ำทะเลลงไปอ่ะผมต้องถอยออกมาเว้ย
ต้องจุ่มน้ำเหรอ
เออ
เข้าใจฉันพยายามทำตามทฤษฎีแล้วแต่การปฏิบัติมันไม่ได้แต่ต้องดูก่อนว่าทั้งสามหัวมันยิงพร้อมๆกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นายต้องบินหลบนายต้องบินหลบ
โอ๊ยโอ๊ย ดีนะที่ฉันเนี่ยสามารถที่จะฆ่ามันได้โดยที่อยู่ในน้ำอ่ะไม่งั้นฉันตายแน่
ว่าเราเป็นมนุษย์
ยิงไป
ฉันว่าย
เงือก
ที่โคนคอมันตอนนี้ฉันโยนยิงไปที่โคนคอดอนหอยหลอดของมัน
น้ำไม่ได้ ทำไมต้องบิน
โหลดเลย
ฮะ
รอดเลยรอดยังไงวะ
ดอนหอยหลอดอะไร
อี
ยิงเข้าไป
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรู้สึกตัวสีเขียวเราจะตายแล้วนะตัวสีเขียวใกล้ตายแล้ว
คน เรา ต้องโฟกัสเป็นตัวตัว
เราลุมเป็นตัวตัวไหมเอาตัวไหนก่อนเขียวเหรอ
นี่
เอาไอ้เขียวอ่อนก่อนเขียวอ่อน
ตัวเลือดน้อยเนี่ย
เดี๋ยวอ่อนผมตีอยู่มันใกล้ตายแล้วเนี่ย
ตัวเลือดน้อย
โอ้ยฉันโดนมันฆ่ารัวๆเลย อุ้ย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 
โดนมันครับ
นะ
โอ้โหกินปากไม่ใช่เรื่องตลก
ตายเหอะ ฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอยู่ตรงโคนคอมันเนี่ยตอนเนี้ย พี่ไม้สู้พี่ไม้สู้
อี
พยายามอยู่
เริ่มเหลือ 27,000
นี่ครับตอนนี้
ตรงไหนตรงไหน
ขอแปลงร่างก่อนนะครับขอแปลงร่างก่อนนะครับ
ตัวเขียว
วางตัวเขียว
ซุ่มซุ่ม
เอาละจังหวะนี้ ลุยมัน นี่นะ ย่า
จะตายแล้วเหลือตัวเดียว
ไอ้ตาย
เย
ตัวแรกพั
เธอพวก
้
เหลือ 2
นอุ้ย
มันอะไรกัน
ตัว
เวลเยอะมากเลย
เนี่ย
อุ้ย
นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ
ตัวแล้ว
ตายแล้วเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย นี่รู้สึกไอ้ตัวม่วงนี่จะเลือดแรงสุดเลือดแรงสุด มันเข้ามากัดฉัน
ฝนตกฝนตก
มังกรแล้วจะสู้สามหัวอย่างฉัน
นายหัวเดียวแล้ว
เจ้าทะเล
เหลือหัวเดียวแล้ว
แกไม่มีทางสู้กับฉันได้หรอกนะเอานี่ไปกิน
เรียบร้อย
เฮ้ย ได้หมวกช็อปเปอร์มาอีกแล้ว
เรา
เวล up มา3เวลอ่ะ
ได้หมวกซาโบ
โอ้โห
พูดตรงๆเลยนะโคตรเจ็บ
เหนื่อยมาก
ไม่ใช่แค่โคตรเจ็บอย่างเดียวฉันตกใจมากเลยมันอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาฝนตกด้วยอะ
เออกำลังจะไปหาที่จอดเรือ <laughs> อยู่ก็โผล่เฉยเลย งง
โอเคค่ะวันนี้ถือว่าพวกเราเนี่ยนะโหยจบแบบอลังการงานสร้างมากเลยผลมังกรของฉันเนี่ยนะคือเก็บออกมาแบบเต็ม
โอ้เหนื่อย
steam เลยนะคะปลดล็อกทุก skill แล้วและแถมเรายังเจอเจ้าตัวเจ้าทะเลสามหัวอีกด้วยนะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้พวกเราไปทัวร์โลก3กันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
โอ้โห
บาย
อะไรจะอลังการขนาดนั้น
เป็นไงนะว่าอลังการไหมอ้อยตกน้ำ
อลังการมาก
แล้วเจอกันนะ
ฉันได้หมวกซักผ้าด้วย